สวัสดีครับพบกับผมครับค้ชปืนชีพเป่าครับวันนี้ผมก็มีครับทัศนะมาให้พี่เพื่อนๆนั้นติดตามวิเคราะห์ตามกันครับหนึ่งคู่ตัวเดียวโดยวันนี้ครับค่ำคืนที่ผ่านมาสรุปผลงานให้ไปหนึ่งคู่ครับให้มองไปในด้านของอาร์เซนอลปรากฏว่าก็มีสกอร์มาและก็จบไปที่1นึ่งครับตามคาดครับก็สามารถเฉือนชนะไปได้ขอแสดงความยินดีกับเอฟซีพี่พี่เพื่อนๆนะครับสมาชิกในบ้านสีเขียวด้วยที่ติดตามพุ่งกันไปนะครับส่วนท่านใดครับพี่เพื่อนๆครับขอเปลียนเปิดใจครับอยากได้แนวทางมากกว่านี้ครับทางเข้าตรงหน้าโปรัััับบรรหส678ตตวททุกกช่องงาคคใ้ปปลิ นะครับตรงปกคลิปโปรไฟล์แล้วหรือเพจจะจะเป็นตรงใต้คอมเมนต์ก็ดีครับเข้าบ้านสีเขียวนะั้นผมก็มีจัดให้แบบสวยจัดจัดครับมีครบทุกเครื่องทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเตะข้ามแพงแบบนี้ครับ90นาทีครับฟุตบอลไปดานสูงเดิดาต่ำเดิดาครับฟุตบอลที่แน่นอนที่สุดเลยโอ้โหฟุตบอลตะกอสูงแรกไม่มาย้ำหลังเที่ยวตลาดสดแรกไม่มาย้ำหลังเดินทุนตามตาำาาที่สําคัญนั้นพวกเราทีมงานสามพลังหนุ่มนั้นก็สอบติดดิ่ให้ เทคนิคคัดขาบอลอย่างไรให้เกิดสกอร์อ่าราคาพูนดูราคาไหลสามาชิกในหมวกสีเขียวนั้นต้องบอกว่าเทพขิงๆครับเขาเดี๋ยวรู้กันหมดแล้วนะครับและก็ที่สำคัญครับบอลในกลุ่มนั้น85-90นะครับผลงานโดยรวมแล้วฟุตบอลมันแตกครับบอลมันแตกนะครับอ่ะมามาเลยมารู้กันเลยครับค่ำคืนนี้ค่ำคืนของวันจันทร์ครับวันจันทร์ที่16กันยายนครับ2567หนึ่งคู่ชูชื่นวันนี้ครับตัวเดียวโดดๆครับพาไปดูในสึกลาดิกาสเปนวันนี้หนึ่งคู่ในวันนี้รอบที่สองลาดิกาสเปน ในคู่การลงเล่นเปิดบ้านครับเจ้าถิ่นอย่างซาายกโกร,รายโยบายเยโกก็ขาเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของโอซาซูน่านะครับ <S 2> <S 2> คิกออฟก,กันในเวลาทีสองตุงรายโยบายเาโก้ครับอันดับที่15ครับมีสี่แต้มผลงานค่าเกมล่าสุดเป็นยังไงกันบ้างครับผลงาน5่าเกมล่าสุดต้องบอกว่าชนะ2เสมอ1แพ้2ครับแต่ผลงานนั้นดูแผ่วลงไปครับสเกมล่าสุดไม่ชนะใคร2เกมครับเป็นการแพ้ติดต่อกันล่าสุดนะนะครับโดยนัดล่าสุดนั้นบุกไปแพ้ทางด้านของเอสบันยอนมาที่2ประตูต่อหนึ่งนะครับ 2ประตูต่อหนึ่งครับตัวผู้เล่นหลักๆมีใครกันบ้างครับวันนี้ขอดูหน่อยนะครับตัวผู้เล่นหลักๆครับเป็นไเป็นทางด้านของกุ่มังครับจะเป็นทางด้านของอีซี่ราซอนครับอันบาโรกาเซียนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเก่งหัวขอกตัวเก่งตัวความหวังอย่างทางด้านของคอเก้เดอฟูดอสนะครับหัวขอกตัวเก่งพร้อมลงบุกล่าตาข่ายในเกมคืนนี้ขยับไปดูทั้งฝั่งของผู้เยือนครับอย่างทางด้านของโอซาซูน่าโอซาซูน่านั้น นะครับโอซาซูน่านัผลงาน5เกมล่าสุดเป็นยังไงกันบ้างโอซาซูน่านัผลงาน5เกมล่าสุดห้าล่าสุดนั้นชนะ2เสมอ1นะครับชนะชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้2เกมครับนาดล่าสุดทําได้ดีครับแกเป็นการเล่นในบ้านครับชนะทางด้านของเซลตาบิโกไปได้ที่3ประตูต่อ2แต่แต่ก่อนหน้านั้นครับบุกไปเยือนครับคิโรนาครับเกมเยือนไม่ดีครับโดนคิโรนากดไปที่4ประตูต่อศูนย์นะครับเป็นแบบนั้นวันนี้ครับก็ ตัวหลักๆครับมีใครกันบ้างครับจะเป็นท่านของรูเบนกาเซียครับไอมาไอชมาโอรอนะครับไบสาราโกซาและสูน้าหัาขอกตัวเก่งอย่างท่านของอันเดบูดีมี่นะครับราตาข่ายตัวความหวังในวันนี้ของทานด้านโอซาซูน่าผู้มาเยือนนะครับเฮตูเฮ a d เจอกันมาครั้งล่าสุดนะครับก็ต้องรู่เลยครับในเดือน4ที่ผ่านมาครับเมษายนครับ เล่นในบ้านของบาโยบาเยกาโน้นะล่าสุดนั้นเปิดบ้านทุบทางด้านของโอซาซูน่าไปได้2ประตูต่อหนึ่งและก่อนหน้านั้นครับกลับมาเล่นในบ้านของโอซาซูน่ากันบ้างโอซาซูน่าโอซาซูน่าก็ชนะได้ครับหประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับจากเฮตูเฮตเจอกันนั้นเป็นบอลรู้สึกเป็นบอลของบ้านขาบ้านมันและวันนี้ครับแม่ผมมองแล้วว่าครับวันนี้สื่อทางประเทศกระแสนั้นเขามองให้ทางด้านของนะครับเขามองให้ทางด้านของรายโยรายโยบาเยกาโนนั้นดูดีกว่าที่0.5ช่วงตัวครับยังคงมองว่าวันนี้ ยังคงมองว่าวันนี้ครับทางด้านของรายโยบายเยการูนั้นถึงแม้ว่านะครับผลงานนั้นโดยรวมนั้นที่ผ่านมานั้นดูแล้วครับที่พ่ายแพ้มา2เกมล่าสุดก็พ่ายแพ้แบบไม่ขาดแลครับและมีการถ้ามองกันหนทางกันจริงๆแล้วนะครับบาซ่ายังกดพวกเขาได้เพียงแค่2ประตูตอนหนึ่งครับและว,วันนี้มาเล่นในบ้านด้วยซึ่งผลงานในบ้านนั้นก็ ไม่ได้ดูขี้เลี้ยวขี้เหล่มากนักครับรวมไปถึงผลงานนอกบ้านของโอซาซูนาถ้าย้อนไปดูจริงๆโอซาซูนาเฉพาะเกมนอกบ้านพวกเขาก็ไม่ชนะใครมาแล้ว2เกมติดต่อกันครับวันนี้ดูแล้วครับเจ้าถิ่นในวันนี้ครับจะกู้หน้ากลับมาได้ครับกระแสก็ไหลไปทางฝั่งของเจ้าถิ่นด้วยครับมองแล้วครับไม่น่ามีปัญหาครับบอลแบบนี้เป็นบอลบ้านขายบ้านแน่นอนนะครับแล้วก็ฟอร์มก็ไม่ใช่ดูดีกับกันมากนักนะก็ขอมองครับไปทางฝั่งของบาโยบาเยกานูครับในตัวเดียวโดดวันนี้ ฝากกันด้วยครับพี่ๆเ่นเพื่อนครับ,บอมองไปที่เจ้าบ้านครับศึกราดิกาสเปนร,รอบที่สองรายโยบาเยกาโนขอท่านโชคดีมีความสุขบ๊ายบายสวัสดีครับ